สคริปต์วิดีโอรีวิว Ford Ranger 2026 ภาษาไทยความยาวประมาณ 750 คำ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Sqortcars วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถกระบะพันแกร่งที่ได้รับการปรับโฉมใหม่อย่างเต็มรูปแบบ นั่นคือ Ford Ranger 2026 ที่กลับมาอีกครั้งด้วยดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีใหม่และขุมพลังที่พัฒนาขึ้นทำให้เจ้า Ranger คันนี้ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับผู้ที่มองหากระบะอเนกประสงค์ ทั้งการใช้งานในเมืองและสายลุย เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Ford Ranger 2026 ที่เรียกได้ว่ามีความบึกบึนและล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่ที่โดดเด่นด้วยไฟหน้า LED Signature C Clamp ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากรุ่นพี่อย่าง F150 เส้นสายตัวรถมีความชัดเจนคมเข้มไฟท้ายออกแบบใหม่ให้ดูเรียบแต่ทันสมัยมากขึ้น เสริมด้วยกันชนหลังที่มาพร้อมบันไดขึ้นท้าย เพิ่มความสะดวกในการใช้งานตัวรถมีความยาวและความกว้างเพิ่มขึ้นกว่ารุ่นก่อน ช่วยให้พื้นที่กระบะด้านหลังกว้างขวางมากขึ้น บรรทุกของได้จุใจกว่าเดิมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่มีให้เลือกหลายขนาด ตั้งแต่ 17 ถึง 20 นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยความสูงใต้ท้องรถยังเหมาะสำหรับการลุยทางออฟโรดแบบสมบุกสมบัน บอกได้เลยว่าด้านภายนอกของ Ranger 2026 ไม่เพียงแค่ดูดุดันแต่ยังเต็มไปด้วยฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง ถัดมาที่ห้องโดยสารภายใน Ford Ranger 2026 ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดเน้นความสะดวกสบายและความทันสมัยมากขึ้น ภายในดูพรีเมียมกว่าเดิมมากเบาะนั่งหุ้มหนังแท้ในรุ่นสูงหนานุ่มนั่งสบายแผงแดชบอร์ดดีไซน์ใหม่ทั้งหมดพร้อมหน้าจอแสดงผลกลางแบบแนวตั้งขนาด 10.1 ถึง 12 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย และระบบ Infotainment Sync 4 ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันจอแสดงผลดิจิทัลขนาด 8 ถึง 12.4 นิ้วที่คมชัดและแสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างครบถ้วน ช่องเก็บของและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ จัดวางได้อย่างลงตัวมีทั้งช่อง USB ที่วางแก้วน้ำขนาดใหญ่ และช่องเก็บของลับใต้เบาะหลังระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวา พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง เรียกได้ว่าใส่ใจทุกรายละเอียดการใช้งานจริง มาถึงเรื่องสมรรถนะ Ford Ranger 2026 มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซิน โดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 เทอร์โบและ 2.0 เทอร์โบคู่ที่ยังคงความแรงและประหยัดน้ำมันอย่างยอดเยี่ยม และที่สำคัญคือขุมพลัง V6 3.0 ลิตรเทอร์โบที่ให้กำลังทะลุ 250 แรงม้าแรงบิดมหาศาลรองรับการลากจูงและการขับขี่ในทุกสภาพถนน ระบบส่งกำลังมีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีดและเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างลื่นไหล และตอบสนองได้ทันใจ ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ 2 ล้อและ 4 ล้อ ซึ่งมาพร้อมฟีเจอร์ Terrain Management System ที่ให้ผู้ขับสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพเส้นทาง ทั้งโหมดทรายโคลนหิมะและโหมดลากจูงช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมรถในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีระบบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้า ระบบควบคุมความเร็วขณะลงเขา Hill Descent Control และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Start Assist ในด้านความปลอดภัย Ford Ranger 2026 จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีใหม่เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control พร้อมระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keeping Assist กล้องมองรอบคัน 360 องศา และเซ็นเซอร์รอบคันเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ ในส่วนของราคา Ford Ranger 2026 ในประเทศไทยคาดว่าจะมีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 950,000 บาทสำหรับรุ่น XL และอาจไปถึงราวๆ 1,600,000 บาทสำหรับรุ่น Wildtrak หรือรุ่น V6 ขับเคลื่อน 4 ล้อ ซึ่งราคานี้ขึ้นอยู่กับออปชั่นและรุ่นย่อยที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากสำหรับรถกระบะที่ให้ทั้งความแรง เทคโนโลยีและความปลอดภัยแบบจัดเต็ม สรุปแล้ว Ford Ranger 2026 ยังคงรักษาจุดแข็งของตัวเองไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งเรื่องดีไซน์ที่ทันสมัยแข็งแกร่งภายในหรูหราและใช้งานได้จริงสมรรถนะที่เหนือชั้นพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขี่และระบบความปลอดภัยระดับพรีเมียม เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มองหากระบะสารพัดประโยชน์ ที่สามารถใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวันและการผจญภัยนอกเมืองแบบสมบุกสมบัน ถ้าคุณกำลังมองหากระบะที่มีครบทั้งดีไซน์ ความแรงและเทคโนโลยี Ford Ranger 2026 อาจเป็นคำตอบที่คุณรอคอยอยู่ครับ แล้วคุณล่ะคิดเห็นยังไงกับ Ford Ranger รุ่นใหม่ล่าสุดนี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าที่ S